ผลทุกท่านนะคะคนสวยนะคะมาแล้วนะคะเจ็ดและแปดเป็นเลขที่น่าสนใจ เป็นเลขที่ เรียกได้ว่าสถิติปีนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูสถิติแป๊บหนึ่งนะคะ นี่น่าสนใจมากค่ะ นะคะเด่นเจ็ดแปดครั้งนี้น่าสนใจมากเพราะเจ็ดแปดยังไม่ออกนะคะเลขเด่นค่ะเด่นหมายถึงว่าจะออกตัวใดตัวหนึ่งนะคะจะออกตัวใดตัวหนึ่งมีสิทธิ์ทั้งชั้นบนและชั้นล่างบางครั้งก็มาทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยบางครั้งมาชั้นบนอย่างเดียวบางครั้งมาชั้นล่างอย่างเดียวแต่สูตรเนี้ยของอาจารย์เข้เนี่ยคำนวณมาแล้วอย่างยกตัวอย่างอย่างปีที่แล้วเนี่ย ผิดไปสามงวด ปีที่แล้วผิดไปสามงวดปีนี้เพิ่งปิดผิดไปสองงวดแล้วมั้งใช่ไหม แล้วเราก็เหลืออีกงวดนึงโอ้ยนารุ่นสิตายนะพ่อแม่พี่น้องครึ่งปีหลังจะผิดอีกแค่งวดเดียวนะนะคะอุ้ยขึ้นหน้าหน้ารุ่นอีหลีพ่อแม่พี่น้องนะคะ นะมา อ่าเด่นนะคะก็คือเจ็ดและแปดมาอาจารย์ชัดขึ้นให้หน่อยค่ะเจ็ดและแปดมาพิมพ์อย่างนี้ก็ได้ค่ะตัวแดงๆนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดพิมพ์ให้นะคะนี่ไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตปุ๊บปั๊บปุ๊บวับปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลยนะคะอ่า เดี๋ยวเรามาดูสูตรสองตัวกันก่อนเนาะเราตัดสองตัวกันก่อนแล้วค่อยไปตัดหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่นะ นะอย่าลืมไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ สูตรของอาจารย์เคส่วนใหญ่อะผลพลอยได้จะได้ลอตเตอรี่ด้วยอันนี้คือเรื่องจริงนะ อ่า อ่า
คือสองตัวก่อนใช่ไหม
ขึ้นสองตัวก่อน
เอาชุดชุดแรกก่อนหรือว่า
เอาตั้งแต่ชุดแรกค่ะชุดแรกอย่างเดียวก่อนเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ให้แฟนเพจและตัดเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะตัดเหลือห้าหางเลยนะคะจากสิบสองหางจากยี่สิบกว่าหางจากเป็นห้าสิบหางตัดมาเหลือ ยี่สิบหาง ยี่สิบหางตัดเหลือสิบสองหางสิบสองหางตัดเหลือแปดหางแปดหางตัดเหลือห้าหางวันนี้จะตัดให้เหลือห้าหางให้ค่ะนะคะเดี๋ยวจะตัดเหลือห้าหางแล้วจะไปสามตัวรางวัลใหญ่แล้วนะคะ วันนี้ใคร ซี เอฟ สินค้าอะไรก็ตามนะคะเราแถมเลขธูปเลขสูตร ของงวดหน้าให้นะคะของงวดวันที่หนึ่งหน้าให้หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะยกตัวอย่างเป็นแบบนี้ข้างหน้าเป็นใบธูปไขว้ให้เรียบร้อยข้างหลังเป็นใบสูตร ที่พี่ๆเห็นกันนี่แหละค่ะนะคะแถมไปด้วยในกล่องวันนี้ใคร ซี เอฟ สินค้าอะไรรอหลังจาก ซี เอฟ วันนี้แล้วรอรอรอ รอเลขธูปเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่านะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ยังได้ยินเสียงอยู่กราบขอบพระคุณมากค่ะ ตัดห้าหางเลขแรกนะคะ เลขแรกที่ตัดให้ค่ะคุณขา <laughs> เลขแรกตัดให้สองเจ็ดค่ะ สองเจ็ดค่ะที่รัก สองเจ็ดค่ะ นะคะเรียบร้อยนะคะสองเจ็ดสุดปังเลขแรกค่ะ เจ้าของเพจดันชอบเจ็ดสองไงอาจารย์ชอบเจ็ดสองใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
แต่ว่าในสูตรสองเจ็ดค่ะนะคะในสูตรสองเจ็ดนะ จะตัดห้าหางแล้วนะคะที่รักนะ อาจารย์ชัดเขียนเจ็ดและแปดไว้ข้างบนได้ไหมคะเจ็ดขีดแปดเขาจะได้รู้ว่าเด่นเจ็ดแปด เวลาเราให้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าเด่นคืออะไร ทำไมตัดมาแล้วหน้าตาอย่างนี้นะคะ
ออกไม่ขีดได้ไหมเสร็จแล้ววักแปดเอา
อ่า นั่นคือเลขเด่นนะเจ็ดและแปดเนี่ยอย่างนั้นคือเลขเด่นนะที่รักนะคะ จะตัดห้าหางและและจะเป็นสามตัวรางวัลใหญ่นะหลักหน่วยหลักสี่หลักร้อยรางวัลใหญ่นะคะ รอแป๊บนึงนะคะพี่จ๋านะคะ รอก่อนนะจ๊ะที่รักเดี๋ยวฉันกำลังจะไปหาหวยให้คุณ <laughs> ฉันรักคุณค่ะ กำลังไปหาหวยให้คุณนะคะ สามสิบนี้ฉันไปคำชะโนดนะคะที่รักนะ วันที่หนึ่งจะจุดที่ อุดรแน่นอนค่ะที่รักรอก่อนนะคะฉันกำลังไปหาหวยค่ะที่รัก <laughs> สองเจ็ดสุดปัง ต่อไปจ้ะ แฟนเพจเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมจ้าอาจารย์ เห็นใช่ไหม อ่ะ ต่อไปเลขที่สองค่ะเจ็ด แปดสุดปัง เจ็ด แปดสุดปัง มีชื่อชุดเปิดดวงที่คำชะโนดไหม อุ้ยถ้าเปิดวันนี้เลยจะได้เรื่องไหมเนี่ยอาจารย์ หนูกลัวเต็มก่อนอ่ะดิ มีแต่เขากลัวไม่เต็มเนาะที่รักเนาะ เพจมีประหลาด กลัวเต็มก่อน ทันไหมจ๊ะน่ะ ทันไหมจ๊ะ ต้องรอแบบค้างคืนเท่านั้นนะเพราะว่าอาจารย์แค่เนี่ย ทำคิวสุดท้าย ของเราเต็มอาจารย์ต้องเข้าใจว่าอันนั้นคือดวงดวงเกิดของอาจารย์ที่อาจารย์ทำ หนูก็อยากมีดวงเกิดที่เป็นดวงเกิดของหนูทำด้วยในพิธีก็เลยบอกอ้าวเอาอย่างนี้นะคะเพราะอาจารย์แค่เนี่ยปกติไม่รับทำมีรับคำครั้งที่แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มาถูกชั้นบนชั้นล่างด้วยกัน หลังจากนั้นกลับมาก็มาถูกชั้นบนชั้นล่างด้วยกันอีกสองงวดแล้วแล้วก็มาถูกชั้นบนชั้นล่างด้วยกันอีกสามงวดแล้ว ครั้งนี้อยู่ไม่ได้แล้วต้องกลับไปทำใหม่ไปมูใหม่นะคะครั้งนี้ถ้าถูกชั้นบนชั้นล่างร่วมกันอีกจะเป็นชั้นบนชั้นล่างรอบที่สี่นะคะนะที่รักนะคะ หน้าเฟซระบบไม่ดูดพี่จ๋า
พิมพ์ในละพิมพ์ในนี้เลย
ทัก ทักข้อความ Messenger ให้หน่อยค่ะที่รัก แล้วกลับมาให้ใช้ระบบของ วี ลิส นะคะ นะหนูบอกห้าเจ็ดอาจารย์เขียนยังอ่ะ
อย่าง
อาจารย์ชัดยังไม่ได้พิมพ์ห้าเจ็ดสุดปังจ้ะ อาจารย์เข้ไปทำพิธีวันที่สามสิบนะคะประกาศอีกครั้งค่ะใครที่รอแบบค้างคืนเท่านั้นแสนห้าหมื่นบาทนะคะ นะคิดไหนไม่เคยห่วงนะ ใครจะไปมูด้วยตัวเองก็ไปได้นะที่คำชะโนดแต่ใครไม่มีเวลาจะฝากมูก็ยินดีจ้ะนะคะแล้วก็มีต่อจ้ะ ห้าเจ็ดสุดปัง อาจารย์ชัดรีบปิดชนะ แฟนเพจก็ถามเมื่อกี้รหัสอะไรนะคะอาจารย์ชัดเอารหัสลงแล้วอาจารย์ชัดกลัวเต็มค่ะ เพจ ต่อจ้ะ เลขต่อไปจ้ะ ห้าสามค่ะ ห้าสามค่ะ จองสองคืนเลยค่ะ นะ ทูบที่ ที่
บ้านดุงไอ้ที่อุดร
ที่อุดรแน่นอน อยากไปจังเลยค่ะ ถ้าสะดวกไปนะจ๊ะไปกอดกันค่ะที่รักค่ะ เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนอาจารย์เคจะ antigen test ให้ตลอดค่ะเดินทางทุกวัน antigen test ตลอดนะคะ หรือยิ่งก่อนจะกลับบ้านนะมีลูกน้อยไม่ได้ต้องดู antigen test ตัวเองตลอดก็เพราะฉะนั้นก่อนอาจารย์เคได้มั่นใจนะคะ เลขร้อยเลขร้อย เลขร้อยแล้วนะ เลขร้อยค่ะ
เลขร้อยแล้วเดี๋ยวตามด้วยสามตัวกัน
เลขร้อยคือหกเจ็ดระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดค่ะอาจารย์
พอเลขร้อยเสร็จแล้วจะเราจะตามด้วยสามตัวที่
สามตัวรางวัลใหญ่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่
ที่ถูกรางวัลใหญ่งวดที่แล้วถูกไหม
ใช่ใช่หกเจ็ดระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดค่ะที่รักค่ะ
ละนะครับตัวรางวัลใหญ่นะครับ
เลข อ่านี่ที่รักแคปตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปสามตัวรางวัลใหญ่กันแล้วนะคะ มีกรอบอร่อยมากได้มาวันเดียวหมดเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะ หลายคนหลายท่านอยากไปจังยินดีต้อนรับนะคะ บางคนบอกอาจารย์หนูไม่ได้ทำพิธีหนูไม่ได้ซื้อชุดเข้าพิธีหนูเจออาจารย์ได้ไหมเจอได้ที่รักเจอได้ นะ เจอได้ไปกอดกันนะคะ ไปกอดกันที่รักนะ แอบตามไปค่ะไปกอดนะคะ ได้ได้ไปกอดกันค่ะได้เลยที่รักนะคะ ยินดีค่ะนะคะแล้วกอดกันเรารักกันเราจะได้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะที่รักนะ ใช่ไหม มีบางคนถามบอก ขับรถมาที่ศาลาเทพทันใจ ร้านวัตถุมงคลของอาจารย์เคนะคะอาจารย์เคเปิดนอกจากเปิดบริษัทวัตถุมงคลแล้วเปิดร้านวัตถุมงคลด้วยนะคะ ภรรยาถูกหวยบ่อยสามีชวนภรรยาขับรถมา ขออย่างแรกที่จะดูคือขอดูลายมือ <laughs> ขอดู สาธุ อาจารย์ อาจารย์เคขออนุญาตกลับคำนะถ้าอยากได้เป็นชุดนี่
ที่คำพูดมาหลายวันแล้วนะ
มันจะผิดคำพูดเอานะ ถ้าเป็นชุด กี่กล่องพันนะ
ห้า
ห้ากล่องพัน ชาก็ห้ากล่องพันกาแฟก็ห้ากล่องพัน
ให้เหรอ
ให้
รหัสเต็มนะ
เปิดให้หน่อย ชาระบายดีมากขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวให้ดูอาจารย์เคจากผู้หญิงเจ็ดสิบสองตอนนี้ภูมิใจในตัวเองพอสมควรค่ะเดี๋ยวเจอกันใน ในงานพิธีเดี๋ยวจะใส่จะใส่รัดรูปกว่านี้นะคะให้